สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้แอดกะพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่กับ น้องเพลงนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่ทงอยู่ทา มาอยู่หน้าน้องเพลงครับมื้อนี้ก็ได้ หลังจากที่น้องเพลง ให้175517ก็มาออกเล่าตรงๆซะครับพ่อแม่พี่น้องออกเมื่อวานนี่ แต่ว่าเลขไงก็สิออกอีกบ่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ทุกรูปแบบละครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่เท่าที่รู้ตอนนี้นะครับก็เขาเล่าตรงๆนะครับเขาทั้งบนทั้งล่างพร้อมนะครับหลายท่านหลายคนก็ได้โชคได้ชัย นะก็โทรมาหาแอดบอกว่าไปตามน้องให้อีกเนี่ยเด้อว่าซั่น นี่ก็คือสาเหตุที่แอดเดินทางมาบ้านน้องเพลงมื้อนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ มาตามตัวเลขให้ FC มาฮอดน้องเพลงก็ ส่วนไปเบิ่งตัวเลขเลยล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กับมองเก้าพละกกแดงนะครับ ไปแล้วน้องเพลงก็เห็นตัวเลขนะครับ ซึ่งน้องเพลงสิเห็นตัวใดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราไปติดตามเบิ่งกันในคลิปแต่จากการสอบถามของแอดนะครับแอดได้มีโอกาสไปถามแม่น้องเพลงนะครับ แม่น้องเพลงก็ได้เผยว่า ตัวน้องเพลงเองก็ให้โชคให้ชัยเรื่อยอยู่แต่ว่าก็บ่ได้หัวซ่าที่ได้ซื้อเนื่องจากว่า เพิ่นเป็นคนบ่ซื้อเลขนะครับ ไทบ้านไทซองเพิ่นถามว่าน้องเพลงเลขออกตัวใดซั่นซี้ น้องเพลงก็บอกอยู่เรื่อยนะครับ ก็มีถูกมีผิดแน่นะครับแต่ว่า เที่ยวนี้พิเศษก็ทุกเที่ยวครับพี่น้องครับ น้องเพลงไปซี้อยู่กกไม้ซึ่งแม่ก็ว่าบ่เคยไปซี้อยู่หันจักเทื่อดอกว่าซั่น ครั้งนี้ หรือว่าน้องเพลงจะสัมผัสได้กับสิ่งลี้ลับบ่หรือจังใด หรือแกสิฝันจังใดอันนี้ก็บ่สามารถสิรู้ได้นะครับรู้แต่ว่าน้องเพลงไปซี้บอกตัวเลขเมื่อวานนี่ก็มาออกเล่าตรงๆออกทั้ง3ตัวตรงออกทั้ง2ตัวล่าง นะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุที่แอดได้มาติดตามให้พ่อพี่น้องมื้อนี้ก็บ่แม่นว่าติดตามให้แต่ FC หรอกครับติดตามให้แอดเองนำนี่ล่ะเพราะแอดเป็นคนชื่นชอบในด้านตัวเลขนะครับเดี๋ยวจักหน่อยแอดสิพาย่าง ตามน้องเพลงลงไป นะครับน้องเพลงสิพาไปเบิ่งตัวเลขอยู่ กกดูใหญ่นะครับกกแดงใหญ่ ว่าสิเห็นเป็นตัวใดได้เป็นตัวใด เพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องก็อย่าพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้มีที่เด็ดแน่นอน เพื่อนสิเห็นเป็นตัวใดก็ติดตามในคลิปเบิ่งคลิปให้จบเด้อพ่อพี่น้องครับเบิ่งแล้วก็วิเคราะห์พร้อมกันผู้ใดเห็นเป็นตัวใดชื่นชอบตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับ ก็ถือว่าออกความเห็นซอยกันนะครับ ทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางเด้อครับ สำหรับตัวเลขนำกกไม้กกไหลนี่ให้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้น เอาเรื่องเล่าสิเป็นจังไดนะครับ มาติดตามชมไปพร้อมๆกันในคลิปนะครับ ตามมาครับ FC ครับในสิพา
ตามน้องเพลงไปนะคะ
ย่างลงไปนำน้องเพลงน้องเพลงนำนาไปแล้วครับ
เห็นเลขอยู่ไสน้อง
ย่างลงไปแล้วสิพาไปโคกแดงไงคือเก่าพุ่นล่ะครับ สิไปฮอดเพิ่นสิไปเห็นตัวใดนะครับ นี่นะครับ มันก็น่าแปลกอยู่นะครับหมาย่างนำเป็นแถวไปเนื่องจากว่า
มาตามคนน้องเพลง
บ้านน้องเพลงกับหมาหลายคักแน่
เพลงเห็นเลข
ดีอยู่มันบ่เห่าคันเห่าก็สิเสียงแทรกมาบ่ค่อยคือกันครับ ก็ไกลแน่อยู่เด้อครับระหว่างที่เฮือนน้องเพลง ลงไปหากกแดงก็ได้ ก็ประมาณจัก200-300เมตรได้ครับประมาณ200-300เมตรบ่เกินนี้ครับประมาณ200เมตร
ไปด้วยล่ะ
โอ้ภาษา โอ้น้องเพลงขึ้นเขียนไก่แท้เนาะบัด
เห็นอยู่ไสอีกเนาะงวดเบิ่งหนึงกัน
อ๋อน้องเพลงไงเนาะ
บอกมื้อวานมื้อก่อนนี่ออกเลขลาว3ตัวตรงเด้อพ่อพี่น้องครับ ออกเลขลาว3ตัวตรงแล้วยังมาออกล่างอีกอยู่ ไม่หยังล่ะ
โอ้
โอ้ให้จุดธูปให้
จุดให้แหน่
จุดให้แน่ว่าซั่น
โอ้ยข้าถือกล่องอยู่แล้วเอา
จุดให้แน่ว่าซั่น
จานท้องใสเจ้าจุด อีลาที่เฮ็ดหยังเนี่ย
จ้าไปเบิ่งเลข
จะพาไปเบิ่งเลขว่าซั่น
โอ้จะพาไปเบิ่งเลขคุณน่ะ
โอ้จุดให้แน่จะพาไปเบิ่งเลขว่าซั่น
จุดรถ นะที่ถือกล้องไว้ให้จุดให้นะ
เนี่ย
มึงแกสิขอเลขแนวไหน
เอาบัดนี้น้องเพลงโอ้
เอา
น้องเพลงจะขอเลขให้ว่าซั่นบัดนี้
ไปไปเลย เฮ็ดจังไดขอเลขขอมึงดู ขอจังได เห็นแล้วไป
ยัง
ยังบ่เห็นบ่
เห็นไปลูกเห็นไป
เดี๋ยวถ้าธูปลงทั้งก้อนแน่หกกระจุดตาปักวังหนึงหั่นเนาะถ้าเห็นดอกที่
บอก เอาเดี๋ยวเบิ่งดู
คันเห็นแล้วบอกเด้อน้องเพียงเด้อ
จ้า
เอาเบิ่งชัดๆเบิ่งชัดๆเด้อน้องเพลง
เบิ่งก่อน
เอาให้แม่นๆคือเมื่อวานนี้
เมื่อวานออก3ตัวดิออกล่าว3ตัวดิ
ทั้งสองตัว
ทั้งออกทั้ง2ตัวล่างออกทั้ง3ตัวบนนี่เมื่อวานนี่
เอาเห็นแล้วที่บาทนี่
เห็นไปลูก
เห็นบ่คือจ้องดีแท้วะ ตัวใดน้อลูก
ข่อยก็แดดฮ้อนแล้วข่อยก็บ่เห็นคือกัน
เห็นไป
เห็น24
เห็นตัวใดก็ลูกว่าไหมด้วยล่ะ
24
ออกปะ
ออก
ออกแต่สี่ดู24
เห็นอยู่ไสเนาะมัน
นี่ค่ะ FC น้องเพลงว่าเห็น 24ใส่สี่ไหมดูใส่เนาะ
โอ้โห
เอา น้องเพ่งเห็นแล้วบัดนี้ หมู่เฮาเห็นบ่บัดนี้หลังจากน้องเพ่งขึ้นไปบ้านแล้ว มีผู้เห็นบ่ตัวเลขน้องเพ่งเห็น2442เห็นบ่ธูปใหม่ยังบ่เบิดจ้อยนะนี่นะ เอาเห็นบ่ แต่มันก็คือตัวเลขอีหลีที่ล่ะอยู่นี่แต่มันเป็นตัวเลขหยังนี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ เห็นเป็นตัวเลขหยัง FC เห็นเป็นตัวเลขหยังเบิ่งเด้อแต่ว่า7งามโพดบ่นี่67นี่เห็นบ่นี่67งามบ่นี่ ฮะ
เจ็ดดิ
นี่เห็นบ่เห็น67บ่เบิ่งเด้อ67บ่สิ งามบ่
งาม
เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งแต่ว่าน้องเพ่งเห็นเป็น24เด้อพ่อพี่น้องเด้อแต่ว่าแอดเป็นเห็นเป็น67นี่เห็นบ่67เลยนี่เห็นบ่
เจ็ด
เห็นบ่67เลยดินี่ นี่ครับเห็นเป็น67เลยหรือ17บ่17บ่17ก็สิออกดูแต่สิบ่ไปเฮ็ดจังได๋
นี่เลขหนึ่งอยู่นี่เลยค่ะ นี่เลขหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
นี่ครับนี่ครับ เห็นเป็น67นะครับ นี่แหละครับพ่อพี่น้อง FC ครับก็ขออนุญาตสรุปเด้อครับพ่อพี่น้องครับ หลังจากที่น้องเพ่งกับมาซี่ให้เบิ่งก็เห็นเป็น4224ว่าสั่นเพิ่นเห็นก็ได้แต่ว่าแอดก็บ่เห็นนำเพิ่นดอกอัน24ก็ได้ แอดเห็นเป็น23อยู่เทิงแล้วก็เห็นเป็น67อยู่ล่างนี่แหละครับ ลองเบิ่งนะครับเป็นมโนไผมโนมันเด้อพ่อพี่น้อง นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับบ่ได้ให้งมงาย นี่ครับ ก็สิสังเกตเห็นได้ว่า ตัวเลขที่อยู่ด้านบนเนี่ยเบื้องลักษณะก็คือ23เด้อครับ ที่ต่ำลงมาจักน้อย ก็คือ67นะครับ ขออนุญาตเด้อครับเด้อกำลังตั้งกล้องอยู่กล้องก็สิสั่นแหน่จักหน่อย เพราะว่าซูมหลายเด้มันซูมหลายไปมันก็สั่นหลาย นี่ครับ คล้ายๆกับ1 2 3บ่ด้านบนเป็นตัวสีขาวนะครับต่ำลงมาคือ67นะครับแต่ว่าน้องเพ่งก็เห็นเป็น24นะครับอันนี้ก็เห็นไผเห็นมันอันนี้มโนไผมโนมันครับพ่อพี่น้องครับเพราะฉะนั้นการสิถือสิผิดนี่ก็อย่าว่ากันครับ พ่อพี่น้องชื่นชอบ ตัวเลขคือว่าไปถืออกถือใจคือว่าเห็นเป็นตัวใดนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ ซึ่งให้ว่าหลายหัวดีก็หัวเดียวเนาะผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็เทียบไปถืออกถือใจในอกในใจผู้ใดก็ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางลงทุนได้ เพราะว่าแต่ละคนก็สิเห็นบ่คือกัน ในส่วนของเอสเนี่ยก็เห็นเป็น67นะครับกับ23อยู่เทิงๆกันนะ อ่ะคันชอบก็จัดครับคันขัดก็ผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือที่ชัดเจนกันอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จังไดก็มีคำเว้าคำจาคำใดที่บ่ถูกอกถูกใจก็ขอโทษขออภัย มาในนาทีนี้โดยเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจได้อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกันมักกันชอบที่ได้บ่พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่อง บุญพารวยครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับ โชคดีมีชัยสุขูสุขคนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ